สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะ นี่พาตัวจี๊ดตัวท็อปตัวตึงนะคะ ตลอดปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือ Forza 350 และก็ ADV 350 ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูค่ะ รถ 2 รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนาะเป็นรุ่นที่แบบจองและต้องรอกันยาวมากๆนะคะ สลับกันรอบางทีก็จองForza แล้วรอนานบางทีก็จอง ADV แล้วรอนานมากๆ แล้วรุ่นที่จองยอดนิยมมากๆก็คือรุ่น Roadsync Type ค่ะ ก็คือตัวท็อปนั่นเองทั้ง 2 ตัวเลย สีที่นิยมกันมากก็เป็นสีเทาค่ะ ทั้ง 2 รุ่นเหมือนกัน หลายคนที่ถามว่าสีเทา Forza กับสีเทา ADV สีเดียวกันไหม แทนคำตอบเลยค่ะ เป็นโค้ดสีว่าสีเทา แต่เป็นเทาคนละแบบนะคะ ถ้าเป็นตัว Forza 350 สีเทาของเขาจะเป็นเทาที่เรียกว่าเทา Lamborghini ค่ะ ที่หลายๆ คนชอบแบบอยากได้สีเทาแลมโบคือสีเทาแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสีจะติดความเป็นเทาค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ถ้าในส่วนของ ADV 350 นี่จะเป็นคันนี้นะคะ เนื้อสีของเขาจะเป็นเทา silver นะคะถ้าใช้แทนภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะประมาณแบบสี grey ส่วนตัวนี้จะเป็นสี silver นั่นเองค่ะ เนื้อสีจะมีความแตกต่างกัน ก็เลยจอดให้เห็นเนาะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าเทาไหนที่โดนใจคุณ แต่แค่สีอาจจะตัดสินใจไม่ได้ เขามีจุดแตกต่างกันอีกหลายจุดเลยนะคะ เห็นจากหน้าตาก็จะเห็นแล้วว่า 2 รุ่นนี้เขาจะหล่อกันคนละสไตล์ คนละไลฟ์สไตล์เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าหัวใจหรือว่าบล็อกเครื่องยนต์นะคะ เป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกันก็ตาม แต่เขาจะมีฟังก์ชันและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันค่ะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ทั้ง 2 รุ่นเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด PGM FI นะคะ แล้วก็เป็นบล็อกเครื่องยนต์แบบ ESP Plus ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าตัวบล็อกเครื่องยนต์ของเขาจะมีสัญลักษณ์ของ ESP Plus ชัดเจนเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดแรงเสียดทาน แล้วก็ขับขี่ได้อย่างแบบไหลลื่น smooth มากๆ แรงต้นแรงปลายทำออกมาได้ดีมากๆ ด้วยเทคโนโลยีที่ให้มา ในส่วนของปริมาตรกระบอกสูบ 2 รุ่นนี้เท่ากันเลยนะคะอาจฝั่งมาดูในของ ADV 350 ด้วยนะคะ จะเห็นว่าในส่วนของตัวบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้ ปริมาตรกระบอกสูบก็เท่ากันอยู่ที่ 330 ซีซีนะคะ ระยะชักและก็ความกว้างของกระบอกสูบก็เท่ากันก็คือ 77 คูณ 70.76 ซีซีเหมือนกัน อัตราส่วนกำลังอัด 2 รุ่นเท่ากันเลย ก็คือ 10.5 ต่อ 1 ค่ะแล้วมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ถ้าในเมื่อหัวใจของตัว body ตัวเครื่องเหมือนกันแล้ว สิ่งที่มีความแตกต่างอย่างที่บอก ว่าไลฟ์สไตล์ของ 2 รุ่นนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบแบบขับสบายๆ ชิลๆสไตล์ touring ขับยาวๆ ตอบโจทย์ได้ดีกว่าก็คือจะเป็นตัว Forza 350 ตัวนี้นะคะ ดูจากสรีระของเขาได้เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะขนาดใหญ่นี่จะเห็นว่าแบบทรงเบาะของเขานะคะ ถ้าขับแล้วแบบมีความสบายจะเป็นตัว Forza 350 เบาะจะใหญ่ฐานตรงนี้จะค่อนข้างกว้างนะคะ ดังนั้นผู้ขับขี่เนี่ยสามารถแบบเหมือนขับแล้วปรับสรีระในการขับขี่ได้ อย่างเช่น อาจจะเมื่อยแล้วแบบขยับมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถแบบนั่งได้อย่าง เขาเรียกอะไรเต็ม body เราเลยนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของที่พักเท้า ของผู้ขับขี่จะเห็นว่าในส่วนของ Forza นะคะตำแหน่งที่พักเท้าของเขาเนี่ยวางด้านข้างก็ได้ หรือว่าแบบขยับมาวางตรงด้านหน้าก็ได้ ช่วยในเรื่องของแบบเวลาที่ต้องขับระยะไกลนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนอิริยาบถในการขับขี่ได้ ในส่วนของตัว ADV นะคะ เดี๋ยวแอดมินพาไหลมาด้านนี้นะคะ ของ ADV จะเห็นว่าในส่วนของตัวเบาะของเขานะคะ จะมีความแคบกว่าหน่อย แล้วก็ในเรื่องของที่พักเท้านะคะ ความสบายจะสู้ในส่วนของตัว Forza 350 ไม่ได้เนาะ คราวนี้มีอะไรอีกที่มีความแตกต่างกันนะคะ ดูกันจากส่วนหน้ากันเลย เห็นแฮนด์ไหมคะ ในส่วนของแฮนด์2รุ่นนี้นะคะ จะเป็นแฮนด์คนละแบบกัน ตัวของ ADV 350 ของเขาจะเป็น handlebar ขนาดใหญ่นะคะ หรือที่เรียกว่า Fat Handlebar นั่นเอง เน้นในเรื่องของการขับและแบบใช้การทรงตัวค่อนข้างดี เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ฟังก์ชันหลักๆของการใช้งานคือ SUV Bike หรือว่าแบบรถสไตล์ Adventure นั่นเองนะคะ ของเขามีในส่วนของการ์ดแฮนด์ให้ด้วย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเวลาที่แบบเราขับนะคะ เขาจะป้องกันการกระแทกต่างๆ หรือว่าแบบเวลาที่เราต้องมุดต้องอะไรนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยปกป้องได้ ส่วนของตัว Forza จะไม่มีให้มา แล้วก็ในเรื่องของ โช้คนะคะ ด้านหน้าโช้คอัพจะเป็นคนละตัวกัน เริ่มจากตัว Forza 350 ก่อน ในส่วนของโช้คอัพหน้าของ Forza 350 ถึงแม้ว่าไม่ได้ให้มา เป็นแบบ Upside Down นะคะ แต่ว่าให้ในส่วนของ telescopic นะคะ ตัวนี้แต่บอกเลยว่าระยะยุบก็คือทำได้ดีมากๆ ไม่แพ้กับตัว ADV 350 เลย แต่หลายท่านก็ยัง เรียกร้องหาตัว Upside Down นะคะ ซึ่งมีให้มาในรุ่นของ ADV 350 เป็น Upside Down ขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นโช้คอัพสีทองนะคะ ตัวนี้แกนโช้คใหญ่ถึง 37 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนในเรื่องของระบบเบรกทั้ง 2 รุ่นนะคะ เป็นระบบเบรกแบบ ABS มาพร้อมกับ ตัวจานเบรกขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นปั๊มเบรกของนิชชินนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าในเรื่องของการเบรกค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในส่วนของยาง ADV นะคะ ADV ของเขาจะเป็นยางแบบกึ่ง Dual Purpose นะคะ คือใช้ได้กับสังเกตดูดอกยางนะคะ ของเขาจะเหมาะกับการขับขี่ในถนนที่ได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ทั้งแบบทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระแต่ว่า feeling ในการขับขี่ถ้าใช้ในทางที่เป็นทางเรียบ อาจจะสู้ feeling ของการขับขี่ที่เป็น Forza 350 ไม่ได้นี่ ตัวนี้คือของ Forza 350 นะคะ จะเห็นว่าลายดอกยางของเขาเนี่ย จะ ตื้นกว่า แล้วก็จะมีลายที่แตกต่างกับตัว ADV อ่ะลองดูจากระยะไกลนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของลายดอกยางของทั้งสองรุ่นค่ะอ่ะไหนๆก็อยู่ตรงส่วนหน้าให้เห็นของสีแม็กกันนะคะ แม็กของตัวForza ตัวนี้ตัว Roadsync ตัวท็อปนะคะ จะให้แม็กที่เป็นสี copper เพิ่มในเรื่องของความพรีเมียมเข้ามานะคะ ส่วนตัว ADV 350 ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Roadsync แต่ว่าแม็กของเขาก็ยังเป็นตัวแม็กสีดำเน้นในเรื่องของความดุดันนั่นเองค่ะอ่ะไหลขึ้นมาในส่วนหน้านะคะ ดีไซน์ของส่วนหน้าจะเห็นว่าหน้าของทั้งสองรุ่นจะมีความแตกต่างกัน นะคะ อันนี้อย่างที่บอกในเรื่องของดีไซน์เขาเน้นรถสไตล์ touring ขับแบบพรีเมียมนะคะ ตัวชิลก็เป็นชิลไฟฟ้าปรับได้ windshield ตัวนี้นะคะ ปรับได้สูงสุดถึง 150มิลลิเมตรเลยค่ะ สูงมากๆ ปรับด้วยไฟฟ้าขับขี่อยู่ก็สามารถปรับได้ ส่วนตัว ADV นะคะ 350 ถึงแม้จะเป็นตัวท็อป Roadsync แต่ว่าในส่วนของ windshield ของเขายังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะคะ ก็คือดึงจากด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ปรับขึ้นนี่ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เขาจะมีเขี้ยวในการปรับตรงนี้ให้แอดมินเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะของเขาจะมีเขี้ยวในการปรับ 1 2 3 4 4 ระดับสามารถปรับได้นะคะ ขึ้นลงได้ ลดการปะทะของลมเวลาที่ผู้ขับขี่ใช้งานนั่นเองค่ะ อันนี้คือให้เห็นความสูงสุดแล้วนะคะ แต่ของ Forza ตัวนี้ยังขึ้นไม่สุดยังขึ้นได้อีกนะคะ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรตัดลมเนาะเวลาที่ขับขี่เนี่ย user ที่ใช้งานแล้วก็ที่รีวิวกัน แล้วก็มาเล่าให้ทางเซลล์พี่นกฟังเนี่ย หลายท่านจะ ให้คะแนนไปทาง Forza นะคะ 350 ว่าในเรื่องของการตัดลมหรือลู่ลมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดี แรงต้านจะน้อยนะคะ ส่วนของ ADV เนี่ยแรงต้านจะค่อนข้างมากกว่า อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน Forza 350 ทำได้ดีกว่าค่ะ แต่ในเรื่องของ feeling การขับขี่ ถ้าคุณต้องแบบไม่ได้ใช้งานใน City Road อย่างเดียวบอกเลยว่ายังไงก็ ADV น่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่า ทั้งในเรื่องของยางนะคะ ที่เป็นยางที่ใช้ได้กับสภาพถนนที่มี 2 แบบ แล้วก็ในเรื่องของโช้คอัพนะคะ ที่โช้คอัพหน้าให้ในส่วนของ Upside Down ซึ่งช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกได้ดี ยังมีในเรื่องของ ground clearance นะคะ นี่ ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายแล้วเห็นไหม อันนี้ตั้งขาตั้งคู่นะคะ แต่ว่าอยากให้เห็นว่าถ้าตั้งขาตั้งเดี่ยวหรือว่าในการใช้งานจริงๆอะค่ะ ในส่วนของ ground clearance ตัว Forza แล้วก็ตัว ADV เนี่ยเขาจะมีความสูงที่แตกต่างกัน ground clearance ของตัว Forza 350 นะคะ อันนี้สูงจากพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ 140 มิลค่ะ ส่วนตัว ADV 350 ความสูงจากพื้นนะคะถึงท้องเครื่องเนี่ยตรงนี้จะอยู่ที่ 155 มิลค่ะ ดังนั้นเนี่ยรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่มีหลังเต่านะคะ หรือว่าน้ำท่วมขัง ADV 350 จะตอบโจทย์ และก็ให้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดีกว่าค่ะ มีอะไรอีกนะคะมาเดี๋ยวไหลมาทางด้านหลังนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะจะดูในส่วนของระบบกันสะเทือนหลังนะคะ เริ่มจากตัว ADV 350 ก่อนนะคะ ในส่วนของกันสะเทือนหลังเนาะของ ADV 350 ตัวนี้ก็คือให้เป็นแบบ sub tank คู่นะคะ ของโชวะเนาะก็ขึ้นชื่อในเรื่องของแบบการใช้งานการรับแรงกระแทกต่างๆ ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ให้มาตั้งแต่ตัว 160 เลยก็ว่าได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยให้มาตั้งแต่ตัวที่เป็น ADV 150 ด้วยซ้ำนะคะในส่วนของ Forza นะคะ Forza 350 ในระบบกันสะเทือนหลังของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ twin โช้คนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างที่บอก ถ้าในเรื่องของการรับแรงกระแทกไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ADV 350 ก็ถือว่าคะแนนนำค่ะ อันนี้ให้ดูในส่วนของเบาะด้านท้ายนะคะของทั้งสองรุ่น ตัวที่จับนะคะของ ตัว ADV เนี่ยของเขาก็จะให้เป็นสีเงินเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ส่วนตัว Forza นี่ก็จะเป็นแบบนี้ให้ดูแล้วแต่สไตล์การชื่นชอบ ติดกล่องได้ทั้งสองรุ่นเลย อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะคะ ในสิ่งที่มีความแตกต่างกัน นอกจากนี้อันนี้จอดเทียบให้ดูเพื่อให้เห็น dimension ของตัวรถนะคะ จะเห็นว่าโดยรวมตัว ADV 350 dimension ของตัวรถจะดูใหญ่กว่านะคะ จะมีความใหญ่กว่าในส่วนของ Forza เนาะก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้ของเขาจะเน้นในเรื่องของความดุดัน ส่วนตัว Forza จะเน้นในเรื่องของความพรีเมียม ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับตัว ADV 350 นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ได้ชมกันอีกต่างหากนะคะสำหรับคลิปที่จอดให้ดูรถตัวตึง สียอดนิยมของตัว ADV 350 และ Forza 350 ในวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ กดติดตามช่องด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆ รถรุ่นใหม่ๆของ Honda จากเซลล์พี่นกค่ะสำหรับวันนี้เซลล์พี่นกขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย